สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทั้งทางเพจ Facebook ฟ้าใสแล้วก็ YouTube ฟ้าใสไรเดอร์เป็นภาษาไทยพิมพ์ไล่ง่ายๆ แต่ที่ไล่ไม่ง่ายเลยก็คือ มอเตอร์ไซคันนี้แหละที่กำลังไล่ น้ำมัน
ว่าถอดก๊อกดีกว่า
มันเป็นลูกผสมนะครับ ระหว่างจักรยาน กับ มอเตอร์ไซค์ คือถ้าปั่นไปข้างหน้า ก็เป็น จักรยาน แต่ถ้ายันข้างหลังก็เป็นสตาร์ทขี่เป็นมอเตอร์ไซค์ได้ คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์2ระบบนะครับ ซึ่ง FC ได้ นำมาฝาก อยากจะให้บิวใหม่ แต่ว่า ดูแล้วอะไรน่าจะหายากก็เลยไม่ได้รับบิวแต่ว่า จัดการเก็บสภาพให้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนซี่ลวด โอ้ แดงเถือกเลย <laughs> น้ำสนิมนะครับ นี่มันเป็นน้ำสนิมที่ออกมาจากถังนี่เมื่อวานนี้ล้างไปไม่รู้กี่รอบนะครับ หมดน้ำมันไปเป็นแกลลอนละ โอ้นี่แดงเถือกเลยดูดิ ก็มีเปลี่ยนซี่ลวดแล้วก็เปลี่ยนวงล้อให้นะครับสำหรับโทมัสคันนี้อ่ะก็ตอนเย็นน่าจะมารับตัวได้นะครับ ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่เข้าใหม่นะครับ ในวันเสาร์ แบบนี้โอ้โห ผมภูมิใจนำเสนอเลย yamahafinn คันนี้รถสวยมาก ให้ดูก่อน วิ่งไปเพียง 1,457 กิโลนะครับ แล้วก็รถเนี่ย แต่ง เป็นรถแต่งนะครับ ถามว่าทำอะไรบ้างมีอยู่2ส่วนคือเครื่องทำชัก3ลูก57นะครับ แล้วก็เป็น E20 ส่วนภายนอกนะครับ ก็จะมีสวิงอาร์มอลูมิเนียม นะครับ แล้วก็โช้คตัวนี้โอ้โหใช้แบบอย่างดีเลยยี่ห้ออะไรวะ แต่ว่า อย่างดีอ๋อของ Racing Boy ครับ RCB นะครับ ล้อใส่อะไรเนี่ย TT Star Racing นะครับ ใส่ล้อ ซีลวดขึ้นเป็นล้อทองมา แล้วก็ตัวท่อผ่ามาแล้วก็ เปลี่ยนคอท่อใหม่นะครับ ส่วน ตัว ด้านหน้านะครับก็ นี่ แกนโช้คเดิมนะครับบิลลิ่งมาใหม่สวยมาก แล้วก็ใส่จานแต่งนะครับ คือต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ปี 64 นะครับรถจดทะเบียนปี 64 ชื่อตอนนี้โอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วใครที่สนใจนะครับ yamahafinn คันนี้ รถสวยมากสภาพป้ายแดงเลยใครที่สนใจ yamahafinn คันนี้ มีเงินผ่อนด้วยนะครับ คือสามารถผ่อนได้ราคายอดจัดอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ คันนี้ผ่อนได้นะครับผ่อนได้ 35,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรถสวยมาก สวยจริงๆรถ2ปีก็จริงแต่ว่าวิ่งไป 1,400 กว่ากิโลไม่ถึง 1,500 แล้วก็คือข้างในนี่สวยมากท่านผู้ชม สวยมากๆตอนนี้รถคันนี้โอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ซื้อมาจากเจ้าของรถโดยตรง นะครับคือต้องการซื้อเอามาเหมือนอยากจะเอามาขี่อยากจะเอามาทำแต่งซิ่งแต่งแรงแต่ว่าเห็นบอกว่ามันไม่พอมือก็เลยเป็นน้องที่รู้จักกันนี่แหละครับก็เลยเอามาขายให้นะครับซึ่ง ใครที่สนใจนะครับ เงินผ่อนนะครับยอดจัด 35,000 บาทเอกสารใช้แค่สำเนาบัตรประชาชน นะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านใครที่สนใจนะครับ อุปกรณ์เดิมเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์มเดิม แล้วก็ ดุมเดิมล้อเดิมยังอยู่ครบหมดนะครับตอนนี้ก็ใส่เป็น ดุมแต่งมานะครับมีอะไรเดิมยังอยู่ครบหมดทุกรายการใครที่สนใจนะครับ 35,000 บาทกับรถสภาพกิ๊บกิ๊บแบบนี้นะครับเดี๋ยวตัวบังโซ่เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไปเลย เดี๋ยวบังโซ่ก็จะใส่ไปไว้เลยครับ <laughs> ให้มันดู เหมือนเป็นรถแม่บ้านนิดนึงนะครับรถคันนี้เป็นชื่อผมนะครับถ้าใครสนใจอยากจะเอาไปดูแลโอ้นี่ของแท้นะครับ GTR นะครับตุ้มปลายแฮนด์ GTR อันนี้อะไรวะเนี่ยโดมิโนนะครับตัวปลอกแฮนด์ปลอกเร่งแล้วก็มีที่จับโทรศัพท์ให้ด้วยผมไม่มี ถอดไว้อย่างแน่นอนถ้าใครซื้อนะครับก็ให้ไปหมดนี่เลย อ่ะฝากไว้ด้วย yamahafinn ครับ ดูแล้วก็ฟิน นี่ ราคา 35,000 บาทนะครับ ขายผ่อนนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลย แล้วก็มี LS ที่ได้รีวิวไปราคา 25,000 บาทนะครับเป็น LS รถจดทะเบียนปี 45 ล้อ DID นะครับ DID Japan แท้นะครับตัวล้อ นะครับนอกนั้นก็ตามสภาพโค้งสวย รายละเอียดอื่นๆก็สอบถามได้เครื่องดีครับ เครื่องดี เสื้อเดิมอะไรเดิมหมดนะครับและอีกคันหนึ่งเซอร์ปิโก้นะครับคันนี้ราคา 42,000 บาท ใครสนใจคันนี้เครื่องดีมากเสื้อ 1779 ยังไม่ปอกคาบู 617 คาบูแท้ครับสวิงอาร์มดาม นะคันนี้ราคา 42,000 บาทท่านใดที่สนใจโคมหน้าสแตนเล่แท้นะครับ นี่ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ส่วนวิกเตอร์คันนี้ เตรียมส่งที่จังหวัดราชบุรีนะครับโอ้โหช่วงนี้รถไปทางภาคตะวันตกเยอะมากนะครับก็เก็บไล่เก็บไฟให้เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เก็บระบบไฟให้ใหม่เปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวหน้า ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ แล้วก็ รายละเอียดอื่นๆตัวเครื่องก็เครื่องดีครับท่อเลส WRC อ่ะก็เอาเป็นว่าตามที่คุยไว้กับFC ที่ ราชบุรีนะครับก็คือให้ไล่เก็บระบบไฟให้ตอนนี้ก็เก็บระบบไฟให้เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้แล้วนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณ FC ที่จังหวัดราชบุรีด้วยนะครับ อ่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรถขนส่งกำลังมาอีกสักแป๊บหนึ่งก็มาแล้วเอาก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน นะครับสำหรับ รถที่ อยู่ณตอนนี้นะครับสภาพอาจจะไม่ได้สวยแต่เครื่องดีครับไม่ว่าจะเป็นเซอร์นี่ก็ต้องบอกเลยว่าเครื่องดีจริงๆแล้วก็ LS เครื่องนี้ผมว่ามันสภาพพอๆกันเลยนะแล้วก็เปลือยอกเหมือนกันเลยสำหรับ2คันนี้นะครับแต่เครื่องดีทั้งคู่เลย นะเอกสารมีครบหมดพร้อมโอนนะครับใครที่สนใจก็ทักมาได้รวมไปถึง yamahafinn เป็นครั้งแรกที่ผมเอาฟินเข้ามาแล้วก็บอกเลยว่ารถสวยมากๆนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้แล้วนอกจากนั้นถ้าใครดูคลิปผมจบนะ ตอนนี้ผมกำลังจะ ปั้น SE ปี 98 นะครับ กำลังจะทำ SE ปี 98 ซึ่ง อะไหล่ได้สั่งมาแล้วนะครับตัวนี้เป็น SE ปี 98 แท้ๆนะครับเสื้อ 1855 ยังใหม่อยู่เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นล้อทอง นะครับใส่ช่วงท้ายใหม่ทำเดิมนะครับก็คือสั่งมาแล้วแหละไอตัวชุดท้ายนะครับแล้วก็บังโคลน กระปุกออโต้ลูปอะไรต่างๆคือผมจะทำเดิมใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็คงความเป็นเอกลักษณ์ของ SE ปี 98 ใครที่สนใจสามารถจองได้ นะครับจองได้ตอนนี้ชุดสีส่งไปทำเรียบร้อยแล้วนะครับมีชุดสี แล้วก็ ตัวอะไร นะครับตัวท่อ PDK ตัวที่จะต้องเอาไปทำเพิ่มเติมใครสนใจอยากจะได้ ทักแชทมานะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับ SE ปี 98 คันนี้สวยอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะครับทักกันเข้ามาได้นะครับ อ่ะก็ ส่วน VR คันนี้ก็รอชุดท้ายนะครับใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวถ้าชุดท้ายมาประกอบเสร็จก็ส่งได้เลยแล้วก็เดี๋ยวล้างคาบูให้ด้วย นะครับ ส่วน KR คันนี้เสร็จแล้วนะครับ FC ที่ สั่ง KR คันนี้ไว้นะครับตอนนี้ก็เก็บงานให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาติดต่อขอรับรถได้เลยนะครับพอดีผมหาเบอร์ไม่เจอ นะครับแชทผมมันเยอะมาก แล้วก็ไล่หาแชทไม่เจอนะครับเอาเป็นว่า KR คันนี้เสร็จแล้วนะครับ มารับได้เลยนะครับ ประชาสัมพันธ์หน่อยแล้วกัน <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันต่อซิว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างส่วนเซอร์ปิโก้คันนี้ก็
นี่คือน้ำมันไหลก๊อก
รอ
แต่เนี่ยไหล
ล้อแม็ก
ตันหมดเลย
เพราะว่าล้อแม็กมันทำสียากมากๆนะครับก็เดี๋ยวล้อแม็กมาก็ประกอบร่างให้นะครับ
ลองเป่าดิ เนี่ยโล่งสุดตรงนั้นเป่าไม่ไปเลย
ตัวบังโคลนที่ทำไปก็ทำเสร็จแล้วนะครับก็เก็บไว้ยังไม่ได้เอามาประกอบกันนะครับอดใจรอนิดนึงน่าจะอีกไม่กี่วันนี่แหละเสร็จแน่นอนนะครับสำหรับเซอร์คันนี้
ตันหมดเลยอ่ะ
ดูนี่โล่งดูนี่
การตกอะไรก็เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโอ้เหม็นน้ำมันบูดมากเลย <laughs> นี่ล้างไปหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอ
หลายรอบ
ทำไมมันยังบูดอยู่มันค้างตรงไหนอะ
โอ้
เบย ดำปีเลยอะ นมหนูตันเหรอ หรือก๊อก
ก๊อกมันตันไปแถบ
ตันเลยแล้วก๊อกตัวนี้ก็ไม่รู้จะหาอะไรมันไม่หาไม่ได้แล้ว
ไม่มัน
เป่าได้
เป่าได้อยู่
โทมัส ขี่ดีไหมเหมือนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไหม ไม่รู้กี่ซีซีนะ
วิ่งได้50เมื่อวาน
อ๋อโอ้เหรอ50เลยเหรอ
ดูสเกลตรงนั้นนะวิ่งได้ 50
ไอ้ยะ โอ้วัดไม้ก็ใช้ได้ด้วย โอ้ไม่ธรรมดาเว้ย
ลองใส่นะ
เดี๋ยวยังไงมาติดต่อรับได้เลยนะครับเดี๋ยวกำลังไล่ละเดี๋ยวเสร็จแน่นอนสวัสดีครับ